นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมลัทธิเหนือจริงคืออะไร และทำไมได้ชื่อว่าเหนือจริง สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณานนท์ คำฟู อยู่ห้องม.1/2 เลขที่36 วันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับลัทธิเหนือจริง และจะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้คลิปเดียวจบ ลัทธิเหนือจริงเริ่มขึ้นในช่วงปี 1924 หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อในโลกเต็มไปด้วยสงครามและความไร้เหตุผล นักเขียนชาวฝรั่งเศสอันเดร เบรตัน เขาได้แถลงการณ์เรื่องลัทธิเหนือจริง ซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการนี้ เขาเชื่อว่าศิลปะไม่ควรถูกจำกัดด้วยเหตุผลและกฎเกณฑ์ของสังคม แต่ควรเป็นการปลดปล่อยจิตใจใต้สำนึก ความฝันและความไร้ตรรกะ แนวคิดสำคัญของลัทธิเหนือจริง คือการหลุดพ้นจากโลกแห่งเหตุผล โดยใช้จิตใต้สำนึกและความฝันเป็นแรงบันดาลใจ นักจิตวิทยาซิกมุนด์ ฟรอยด์มีอิทธิพลต่อแนวคิดนี้ โดยเฉพาะทฤษฎีเรื่องความปรารถนาในจิตใต้สำนึก ซึ่งถูกถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานการเขียนวรรณกรรมหรือภาพวาด ในงานศิลปะเหนือจริงมีลักษณะที่โดดเด่น เช่น ภาพที่ดูเหมือนจริงแต่จริงๆแล้วมีความผิดปกติ เช่นรูปนาฬิกาไหลเหมือนของเหลว การอยู่รวมกันของภาพที่ไม่น่าอยู่ด้วยกันได้ เช่นร่มอยู่กับปลา เทคนิคออโตเมทึมคือการวาดแบบไม่คิดล่วงหน้าให้มือและใจนำทาง การคอลลาจและเดคาโคมาเนียก็เป็นเทคนิคที่นิยมเช่นกัน ซาวาดอร์ ดาลี นักวาดชาวสเปน ได้รังสรรค์ผลงาน นาฬิกาไหลในชื่อภาพ The Persistence of Memory เรเน่ แมกกริต เขาได้สร้างสรรค์ผลงาน คนใส่ชุดสูทที่มีแอปเปิลบังหน้า ในชื่อภาพ The Son of Man แม็กซ์ เอิร์นใช้เทคนิคคอลลาจในการสร้างภาพแปลกประหลาดเหนือจริง ศิลปินเหล่านี้ร่วมกันขยายขอบเขตของศิลปะ จากความเป็นจริงสู่ความเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเกือบ100 ปี แต่ลัทธิเหนือจริงก็ยังคงส่งผลต่ออิทธิพลของศิลปะร่วมสมัย ทั้งภาพยนตร์ เช่น Inception หรือ Paprika หรืองานออกแบบสื่อโฆษณาไปจนถึงเกมมังงะ เช่น Paranoia Agent หรือ Blame ความฝันยังเป็นแรงบันดาลใจที่ไม่รู้จบ สรุปแล้วลัทธิเหนือจริงไม่ใช่แค่ผลงานศิลปะ แต่มันคือการเปิดประตูให้เราก้าวเข้าไปสู่โลกของจิตใต้สำนึก โลกที่ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะในโลกของความเหนือจริงนั้น ความฝันคือความจริง